ชื่อของอาภัสรา หงสกุล ยังคงเป็นตำนานที่คนไทยไม่มีวันลืม นางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทย ผู้คว้ามงกุฎ Miss Universe ในปี ค.ศ. 1965 ด้วยความสง่างาม และบุคลิกอันอ่อนช้อยสมบูรณ์แบบ จนโลกต้องจดจำ ล่าสุด ปุ๊ก อาภัสรา ได้เผยภาพหายากของครอบครัวผ่านอินสตาแกรม เป็นภาพเก่าทรงคุณค่าที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจ โดยเธอระบุว่า คุณปู่ พระเนาการโกวิท คือเกลื่อน หงสกุล คุณพ่อ นาวาอากาศเอกพิเศษ เพิ่ม หงสกุล ตอนท่านอายุ 6 ปี พร้อมเปิดเผยรายชื่อลูกๆ ทั้ง 6 คนได้แก่ ดนยา อาภัสรา ธนัดดา ปวีณา ฉมาดล และเอกภาพ หงสกุล ไม่เพียงเท่านั้น ยังได้เผยภาพคุณตาและคุณยาย คือพระประสิทธวินิจฉัย และนางละออกาญจนาคม ซึ่งถือเป็นตระกูลขุนนางเก่า มีเชื้อสายสกุลผู้ดี ที่ได้รับการยกย่องในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ภาพและเรื่องราวที่อาภัสรานำมาเผยแพร่ในครั้งนี้ ไม่เพียงสะท้อนความงามของเธอในฐานะอดีตนางงามจักรวาล แต่ยังสะท้อนรากเหง้าทางวัฒนธรรมของตระกูลหงสกุล ที่เปี่ยมด้วยเกียรติและคุณค่า สมกับคำว่า งามทั้งกาย งามทั้งสกุลอย่างแท้จริง